ข่าวดีสำหรับแฟนๆสาวแฝดอีดายอง ดาวตบตัวเก่งทีมชาติเกาหลีใต้ หลังจากที่ ไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติอีกแล้ว แต่ก็ยังสามารถเล่นให้ลีกอาชีพได้ ซึ่งสาวอีดายองได้เตรียมออกหาประสบการณ์ครั้งใหม่อีกครั้ง ด้วยการเซ็นสัญญากับศึกลูกยางลีกอาชีพในยุโรป กับสโมสรราปิดบูคาเรสต์ทีมในลีกประเทศโรมาเนีย โดยสโมสรราปิดบูคาเรสต์ได้โพสต์ภาพของดายอง สวมชุดต้นสังกัดใหม่พร้อมข้อความว่า สโมสรของเรา ขอประกาศการย้ายทีมครั้งแรกของฤดูกาลสำหรับทีมหญิงอีดายอง เข้ามาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของเรา ซึ่งทีมของอีดายอง เคยคว้าแชมป์เอเชียนเกมกับทีมชาติเกาหลีใต้ และเคยเล่นให้กับทีมต่างๆอาทิ PAOK ทีมวอลเลย์บอลในลีกกรีซ อินซอนฮึงกุกไลอินสุรัน พิงสไปเดอร์ กับซูวอนฮุนไดเอ็นสเตท เรายินดีต้อนรับและขอให้โชคดีกับราปิดบูคาเรสต์ และสำหรับสโมสรวอลเลย์บอลหญิงราปิดบูคาเรสต์เคยคว้าแชมป์ลูกยางลีกโรมาเนียมาแล้ว 19 สมัย โดยครั้งสุดท้ายที่คว้าแชมป์คือฤดูกาล 2005 ถึง 2006 ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอีดายองด้วยนะครับ